จัดการความเครียดเรื่องเงินอย่างมีสติค่ะ ถ้าวันนี้รู้สึกว่าปัญหาการเงินเยอะมาก ไม่ว่าจะใช้เดือนชนเดือน มีหนี้บัตรเครดิตเยอะมากเลยนะคะ สังเกตไหมเวลาที่เรามีความเครียดอะทุกอย่างจะอยู่ในหัวค่ะ วิธีการที่เราจะผ่านความเครียดนั้นไปนะคะ เราจะต้องทำความเครียดนั้นอะสิ่งที่เรากังวลอะให้กลับมาให้เห็นก่อนหนึ่งนะคะ คือการที่เราเขียนหรือว่าเบนดรัมค่ะ คือเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วเขียนทุกอย่างลงไป ปัญหาที่เราเจอ เฮ้ยเราเป็นหนี้อะมันเป็นหนี้อะไรบ้าง รายรับเรามาจากที่ไหนบ้าง รายจ่ายแต่ละเดือนเราจ่ายไปที่ไหนบ้างค่ะ การเขียนให้เห็นนะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะค่อยๆแก้ปัญหาค่ะ พอเราเริ่มเห็นเขาแล้วใช่ไหมคะ อันดับที่2คือการมีสติค่ะ สติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สังเกตไหมเวลาที่มีปัญหาหรือว่าเราใช้เงินเกินตัว มักจะใช้แบบไร้สติอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ตัวผ่านลมหายใจหรือว่าการที่เรามีสติในการใช้จ่ายอะมันเป็นจุดคิดอะค่ะว่าสิ่งที่เราจ่ายออกไปอะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นไหม หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบแค่ความอยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับที่2ค่ะคือการที่ฝึกสติเพื่อแยกรายจ่ายที่จำเป็นกับความอยากออกมานะคะ สุดท้ายนะเห็นไปแล้วใช่ไหมคะ มีสติสุดท้ายคือการฮีลใจค่ะ การฮีลใจอ่ะมันคือการที่เรากลับมาที่ใจตัวเอง แล้วเริ่มจากจุดเล็กๆค่ะ ถ้าวันนี้ปัญหาแบบ108,900ให้เริ่มจากจุดเล็กๆ เช่น เฮ้ยวันนี้เราเริ่มจากการออมเล็กๆไหม พอเราเริ่มออมใจเราเริ่มดีใจเราเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาใช่ไหมคะ เราเริ่มมีเงินเก็บ จากออมเก็บเป็น3เดือน6เดือนไหม พอเราเริ่มมีเงินเก็บเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นใช่ไหมคะ พอเราสบายใจขึ้นสมองเริ่มแบบปลอดโปร่งปุ๊บ เราก็จะเริ่มหาทางที่จะหารายได้เพิ่ม พอเราเริ่มหารายได้เพิ่มจิตใจเราก็ยิ่งแบบดีขึ้นกว่าเดิม ก็จะมีช่องทางในการทำเงิน ช่องทางในการลงทุนว่าเฮ้ยเราจะไปลงทุนทองไหม ลงทุนในหุ้นกู้ไหมต่อไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะการแก้ปัญหาการเงินอย่างมีสติมันคือการที่เรากลับมาที่ใจ ให้เรามีสติจากที่ใจค่ะ แล้วก็ทำให้การเงินแข็งแรงจากใจที่มีสติค่ะ